โอ้โห ฮะ ก็นั่นดิ โอ้โหสวัสดีครับ มาเจอกันอีกคลิปครับ โอ้โหโคตรใจถึงอะทุกคนเอาหัวลากลงมาในหน้าไหม สุดจัดประหลัดบอกเลยปะ อย่าเด้อ เคสยังจมแล้วอะ แต่หัวลากกล้าลงมาครับเขาจะลงมาเอาในนาเลยนะ <laughs> ยอมใจครับ เฮ้ยเอาดีๆได้ลูกพี่ โอ้โห นู่นเคนเมฟอยู่นู่นครับ แม่งสุดจัดว่ะโอ้
ถ้ามันจมทำไงเนี่ย
ถ้ามันจมก็เดี๋ยวให้แซมย้าย140มา อาร์ตเขาก็ใจเหรอวะ
รถกระบะไม่เอาออกแล้วรถกระบะ
โอ้
เบา
ฮะ
รถมันเบา
ป้าชาติอะบอกให้เขาลงมาเนี่ยถ้าติดด้วยความผิดป้าชาตินะเจ้าต้องไปหาแมคโครมาดึงเขามาดึงเขาด้วยนี่
เข้าเดียวหมด
ฮะ
เข้าเดียวดิ
ทำไมเขาไม่เอาอีกเผาหนึ่งลงอ่ะมันลอยอยู่เดียวเผาหนึ่ง
มันเบา โอ้เสียดาย
บอมันต้องลงไหนไหมป่ะถุงลมเนาะ
จะขึ้นโยก
นั่นแหละขึ้นตีวงผลหมอ อ้าว
เดินหน้า
สองเผาไหมป้าสองเผา มันเผาเดียวหรือสองเผานี่ ฮะป้าชาติ มันเผาเดียวหรือสองเผานี่สแกนเนีย38ครับ สแกนเนีย380งานงอกแล้วครับเคี่ยนกระจม เทเลอร์กระจมมานี่ จวดพี่น้อง เอ้า ทำไมมัน แค่ดีดขึ้นได้ยังไงวะอ๋อเจ้าเถอะวะ สแกนเนีย380รู้สึกว่าตอนนี้เกมไปแล้วครับ อ่ะ <laughs> โอ้ สงสัยเผาเดียวครับ จบเกมครับคนขับส่ายหัวแล้ว โอ้โห ความผิดพระใหญ่ชาติด้วยนี่ ป้าไอ้มันนี่มันเผาเดียววะครับโอ้ยเผาเดียว
เอาเดียวอีก
แม่งเผาเดียวแก กล้าลงมาเลยปะ เรียบร้อยครับเผาเดียวพร้อม งานงอกเลยพี่น้อง
หลายๆคลิปแล้วเฮ้า
สวยเลยเผาเดียวครับ
เอาเดียวครับ ทำไงอ่ะตอนเนี้ย ป่าพูดเป็นลางอ่ะ
โอ้โห ผาชาติ
ความผิดป่า
ได้ไหม
ฮะ
ไม่ได้แล้วจมแล้ว
บ่ได้บ่
ได้งานนะดิ
เขาเดียวอ่ะ
ผาชาติ เดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานในชั้นศาลหน่อยชี้ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเอารูปไว้เป็นหลักฐานในชั้นศาลก่อนเพราะว่า
ร้อย
ต้องเอาไปเป็นพยานไง นี่แหละตัวการ
โอ้ขนาดคนเดินยังน่วมเลยพี่
โอ้
ใช่ไหมป๋า
เรียบร้อยครับ
แต่เมียก็ติดกัน
โอ้โห เอาเครนขึ้นก่อนครับเอาเครนขึ้นจะมาลากเทรลเลอร์ครับทีนี้ เครนก็จมเทรลเลอร์ก็จมนะทุกคน เดี๋ยวเอาเครนขึ้น เอาเครนขึ้นเพื่อที่จะมาลากเทรลเลอร์ แล้วก็เอาไม้ขึ้นเทรลเลอร์แล้วก็เอาเครนลากเทรลเลอร์ขึ้นโอ้ คำเหรอบ้ามันนี้เจ้าไม่ได้ไปหรอกมันนี้ ผมนึกว่าสองเผ่าไหม
เดี๋ยวก็บอกแล้ว
โอ้
มามันติด
โอเคนี่ก็แย่แย่เลยครับแย่เลยสภาพเครนตอนนี้ก็คือแบบ แกก็พยายามที่จะเอาตัวรอดอยู่นะตอนนี้เพราะว่ามันจมครับเครนก็จม งานยักษ์ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เครนก็จมเอาเดี๋ยวเขาดีดยัดไม้ก่อนครับ โอ้โหนี่กว่าจะได้ต้นไม้แต่ละต้นครับพี่น้องเอ้ย ผมเห็นแล้วผมท้อเลย ยอมใจครับว่าเคนก็กล้าลง เทเลอร์แกก็กล้ามาผมนึกว่าสองเพลาถ้าสองเพลานี่ไปได้อยู่เนาะ
เขาเดียวมันไปไม่ได้ก็บอกแล้ว
โอ้
มันบอกเขาจะเอาเทรลเลอร์ลากเนาะ เอาไอ้เครนลาก
เมื่อกี้เกือบดีแล้วไหมเมื่อกี้ไหม โค้งมาได้แล้วไหม แล้วเพลาเดียวมันจะขึ้นได้วะน่ะนะ
ลงแล้ว
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยทุกคนมันจะเหมาะเจาะอะไรขนาดนั้น เอาเดี๋ยวผมจะให้ดู โอ้ยขึ้นครับขึ้นครับ โอ้ยสุดจัดประหลัดบอกครับ แม่ทะเบียนเครน707900หัวลาก707900ด้วยกันวะเฮ้ย ทำไมมันจะพอดีกันแท้ปะ
นั่นแหละเจ้าบ่เบิ่งกันแหละ
โอ้707900ครับ707900ลพบุรีครับอันนี้707900อันนี้อะไรวะลพบุรีเหรอ นนทบุรีเหรอ โอ้ทำไมมันเหมาะเจาะเถอะ
นี่มันเจ็ดเลยนะ
ฮะ
จะซื้อยังไงเนี่ย มัน6 ตัวเลยนะ
6 ตัวเลยเออ6 ตัวเลย
เอาเฮ้ยใครขายลอตเตอรี่โบกเลย
ลอตเตอรี่โบกอีกแล้ว โอ้ มันจะเหมาะเจาะอะไรกันขนาดนั้นวะ อ๋อแล้วครับ โอ้โหพอขึ้นได้เสร็จก็จะมาลากเทรลเลอร์ครับ <laughs> นี่ครับ พี่น้องมาดูเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไร ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะที่จะเอาเครนมาเดี๋ยวมาลากเทรลเลอร์ ปล่อยลงมาแล้ว อ๋อเสียคนยางลากลูกตุ่มนี่บ่ไหวเด้ป่า โอ้ยืดมาแล้ว อ๋อต้นไม้ต้นนี้มันสิบ่ราคา800,000พุ่นบ่จะว่าเพื่อจะเอาขึ้นได้อันนี้ภารกิจนี้เริ่มต้นจากการจะมายกไม้นะครับ ลงมาเสร็จปุ๊บ เครนจมเทรลเลอร์จม แล้วก็ราคาต้นไม้ต้นนี้จะราคาเท่าไหร่
เฮ้ย ไอ้ที่จะจังโดนเด้เด็ดเด้
เอาแล้วครับ เออ เอา <laughs> โอ้ ผู้ยกงี้เลยบ่ ยกงี้เลยบ่พี่น้อง เดี๋ยวจะเอาเครนลากเทรลเลอร์ครับไม่มันจะสุดไปไหนพี่น้อง โอ้โหฉากนี้ ไม่ดูถือพลาดครับ <laughs> แม่งสุดยอดอีหลีวะ โอ้โห สุดจัด ปลัดบอก แหม่ ไม่ โอ้ มาจนได้ครับ ตอนแรกกะจะเอาแมคโครป๋าเรามาช่วยนะ แต่ว่า เครนยังมีวิธีครับ เครนยังพอมีวิธี แหม่ แจ่มเลย โอ้ แจ๋วเลยแนวนี้ ได้แล้ว ได้แล้ว ก็เหลือแต่ตอนยกขึ้นแหละทีนี้ อ่ะ เก็บแล้วก็ตั้งเครนใหม่ครับ อย่าเลย ป๋าชาตินี่ก็ชอบหลอยหลังจริงๆ เลยไหม เอาจักดอกสะบ่ป๋าชาตินี่
เลขเด็ดเด้อ เลขเด็ดเด้อ
เลขเด็ด เลขเด็ด แต่หัวไม่ตรงนะ หัวน่ะ ตัวเลขไม่ตรงกัน
70 เด้
แต่หาง
70 เด้
เออ มันได้ 70 อยู่ แต่หางนี่ หางตรงกันกับเทรลเลอร์ เอ้ย กับเครนเลย
70 ล่างเนาะ
70 ล่างว่าซั่น ผู้ใดมักก็ซื้อเอานำป๋าชาติ
หาว่าไม่บอกด้วยพี่น้อง
เออ เดี๋ยวจะเอาไม่บอก
กำลังตั้งอยู่มั้ง
โอ้
อู้ เอาลงมาตั้งนานจบแล้ว ไม่เป็นไร
เอา เดี๋ยวรอดูตอนเอาขึ้น แล้วก็เอารถเทรลเลอร์ขึ้นจากทางแล้วกันเนาะทุกคน เอา เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ